ไม่ได้นอนและไม่ได้พักแหละ
ใช่นะคะ
เออ
ทุกคนรู้กติกาหมดแล้วเพราะเมื่อกี้เราแจ้งแล้วเพราะฉะนั้นเราเริ่มเลยมีโบคนเดียวที่ไม่รู้ก็ให้โบงงๆไปนะคะเราจับฉลากก่อนเลย
ได้
อย่างแรกนะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมเล่นอะไรยังไง เป็นกล่องที่สมบุกสมบันนิดนึง
ใครเจาะ
ใหญ่ไงคะก็ใหญ่นิดนึง
เอาเลยเหรอ เริ่มเลยเนาะ
เริ่มเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
จับของขวัญปีใหม่ของเธอไงบวบใหญ่ยาว
อ๋อคนจะได้อ่ะ
ใครที่จะได้บวบใหญ่เอ้ยไม่ใช่บวบขอโทษขอโทษขอโทษใหญ่ยาวโทษโทษโทษผู้เฉลยซะด้วย
เนี่ยกูกลับบ้านละ ไหนก็รู้กันหมดแล้ว
เฮ้ยไม่รู้หรอว่าอะไรบ้าง
มันเป็นสิ่งที่เราทนุถนอมกันมานานมากพอน้องเป็นบวกพันอ่ะ
อ้าวพูดเอง เราไม่ได้พูดนะ
หมายเลข
หมายเลขที่ออกมีกี่ตัวคะ2 ตัวด้วย
2 ตัว
เป็นเลข2ตัวใคร
หวยงวดนี้เอาไปตีกันเลย
เลขที่ออกเติ ดเติดเติด
อยากให้น้องพูดไหมอยากให้น้องพูดไหม จะพูดได้ไหม 7 2
ได้พูดได้ 72ค่ะ
เออ72จ้า
72มาหรือยังคะอยู่ไหนเอ่ยมาค่ะ72
72 นับ1
มาเลยค่ะมาข้างหน้าเลยค่ะเอาของขวัญมาให้โบด้วยค่ะ
2 3เฮ้ยอย่าไปแกล้งเขาเขาลนแล้ว
ของขวัญอยู่ไหน ของขวัญอยู่ไหน
แล้วคือทีมงานเราก็ของขวัญของขวัญ ทุกคนก็แบบว่า
อยู่ไหน
มาเร็วมาเร็ว
ตื่นเต้นนิดหนึ่ง อาแจงด้านนี้เลยค่ะ
ให้คนนั้นให้คนนั้นเอ๊ะคนนั้นให้คนนี้
ค่ะ
สมมติว่าแชร์เนาะสมมติถ่ายรูป26ค่ะ26เออว้าว จะตกแล้ว
ด้วยนะคะ ไม่ใช่ร้องคอนเสิร์ตแล้วเป็นร้องเพลงใบ้คำนะคะเอาแล้ว
เพลงอะไร จะ ตกแล้วรับของรางวัลไป
ค่ะ
เขาเริ่มรู้เรื่องแล้วนะว่าใครรับใครอะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่าเรายังไม่รู้เรื่องอยู่เหมือนเดิม
เอ้ย
นะคะ เอาแล้วเมื่อกี้แล้ว
23ค่ะ
23มาเลย
มาแล้วมาแล้ว ตึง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 ฉันก็เห็นคนนั้นวิ่ง แล้วก็นึกว่าคนนั้นอะ
เราอยากได้อันนี้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าถ้าทางจะอิ่ม
เว้ย เออ22ค่ะ
22เอ๊ะเหมือนนัดกันมา23หรือ22นะคะ ไปค่ะ ห่อมาซะไม่รู้เลยว่าให้อะไรอ่ะโอ้โห
ทำไมอ่ะบานเหรอ บาน
โอ้โหบานโอ้โห
งั้นอ่ะไปเราอ่ะไปเลย
ไม่กล้า นะ
ไม่ส่งอีกแล้ว
ใจเย็นๆ
91 ค่ะ
91 ค่ะ
เฮ้ย91อยู่ไหนมาแล้ว91 91
เดินมาจากไหนอ้าวเขาบอกเดินมาจากตรงนู้น
ใช่ ถ้าไม่ไว้ได้กับ4 ทุ่ม
เอ้ยเอาแล้วแต่
เฮ้ยทำไมผิวเหมือนดาราเลยอะทำไมดาราผิวดำอะ ทำไมอะ เออ96ค่ะ
96 96ค่ะ มาแล้ว
ฉันผู้ตากแดดอย่าง เหลืออยู่ เมื่อกี้เราพูดเลขอะไรนะ96
96 ค่ะ
เชิญค่ะ รับอย่าเพิ่งให้ อย่าเพิ่งให้เขาเราก็รับ
รับก่อนค่ะใจเย็นๆก่อนนะคะ
เป็นผู้ให้เป็นผู้ให้
ให้อย่างเดียว เสียสละ ปลื้มใจ
ได้ไหม
ถึงแม้ว่าของมันจะเย็นขนาดนี้นะคะก็ยังจะล้วงยากกัน
มันก็ นั่นแหละ ค่ะ19ค่ะ
19ค่ะ19เอ้ยค่ะมาแล้วคนนี้ได้เลข19ไม่เป็นไรค่ะเราทำได้
อะไรหรือเปล่า ขอพรหน่อย ข้าวเหนียวด้วยเหรอ อ๋อ
ไหนคะมีใครได้อะไรอีกคะ บาทก็มาค่ะ ใครถูก บวบใหญ่สุดของโบนะคะ โอ้ โอ้ ใหญ่จริงและยาวจริง อันนี้บวบพันธุ์อะไรคะ
พันอะไรแม่ พันปกติ พันเกษตร
ใหญ่มากโอ้โหใหญ่กว่าแขน ใหญ่กว่าขา
โอ้
อันนี้นะคะของที่โบมาจับใหญ่และยาวของจริง
ของดีมันต้องใหญ่และยาว
อ๋อนั่นอันนั้นที่พูดคือ
ไม่ตอนแรกจะบอกว่าใหญ่ยาวและเห็นทุกวัน
เพราะว่า
ก็มันอยู่หน้าบ้านเห็นทุกวันเลย
อ๋ออยู่หน้าบ้านอ๋อเห็นทุกวัน
ตากล้องตกใจกันหมดแล้วนะเพราะเขาก็เห็นทุกวันเหมือนกัน
ไม่ได้ เห็นทุกวันคือที่เราเห็นคือ
บวบ
บวบเพราะเขาปลูกเหมือนกัน
เขาปลูกเหมือนกัน
ปลูกเหมือนกันปลูกเหมือนกันเองเนี่ยแหละแสดงว่าปลูกพันธุ์เดียวกัน
เรา นี่เท่ากับคนรักเลยนะ
ค่ะ
เฮ้ย
ทุกคน happy ไหมคะได้ของนะอิ่ม
น่า
พูดเลยว่าอิ่มเห็นไหมคะ 10 12เน้นๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พอเรื่องนี้เลย สาธิตเกมนะคะ
อ๋อ เออเราอ่านไม่ออกแล้วแหละ
อ้าวน่ารักบ้าง
อันนี้อะไรแม่
อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ เฮ้ยตั้งใจทำอันนี้ไม่เอามาไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยน่ารัก
อ่ะแป้งอันนี้
เอ็ม
ฮะ วิตามินบีเหรอ บิวกินเหรอแหม ใครให้นะคนให้มันต้องยังไงเนี่ยหลายใจหรือเปล่านะ ใช่แป้ง และแม่ได้มาไหมไม่ได้มาไง ฉันเรียกทุกคนว่าแม่นะ ต่อให้เขาจะเป็นพ่อก็ตามก็จะเรียกแม่
แม่
เบลลี่ไมโอเค คนนี้ได้อะไร แบงแบงช็อกโกแลตอ๋อช็อกโกแล
แบงแบ ง
ตได้แล้วครับ
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เนี่ยแล้วจังหวะกล้องอ่ะมันไม่เหมือนเรามาเอาของไงมันเหมือนเราแบบจะล้วงอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็ล้วงด้วย
อ๋อ
อะไรอ่ะ
banana แล้วก็ bubble ได้แล้วครับ
แบนาน่า อะไรอ่ะ
ดิงคอง
อ๋อ
ปิงปิงฟงอ๋อ
บุก บุก
อ่านภาษาอังกฤษภาษาไทยก็คือดิ่งฟงดิ่งฟง
บุก
บุกได้เลยครับแบรนด์เนม
แฟนบำรุงสุขภาพ
บอร์ด
บอกครับ
ได้อะไรครับเมย์
บวย
I love บวย number one
อุ้ย
บาวนี่
บาวนี่
บาวนี่อะไรนะ
ไม่รู้สิ
บอดี้แบบเซ็ตผักหรือเปล่า แมวเราจะไม่ลง
หนึ่ง สอง สามเริ่มค่ะ ลึกลึกเออมาแล้วกองมาจะ
เป่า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 
มัดเองด้วยสิมัดเองด้วยสิ แล้วลูกใหญ่มากเลยนะมันจะแตก เอาเร็วเร็วเร็วสิ
แล้วก็หันหลังไปให้เพื่อนดูเลยนะ
ไป
หันหน้าให้เพื่อนดูด้วย
เราต้องหาคนที่มัดเก่งด้วย
ทำไมอยู่ด้วยกันแล้วมันดูสิ้นหวังเลยวะเนี่ย
อย่างนี้นะ เออ ไป นั่งครับ
นี่วันหลังเรานั่งฟังปั้งเลย
จริงจริงจริงต้องแตกคือถ้าเป่าใหญ่มันจะเฮ้ยเธอเงียบเงียบเงียบก่อน
จริงๆต้องเป่าให้ใหญ่กว่า กองก็เหมือนแบบไหนๆกูก็มาแล้ว
ต้องตีให้เต็มที่
ขอบคุณค่ะพี่
คือถ้าเป่าใหญ่จะแตกง่ายถ้าเป่าเก็จะแตกยากอย่างที่เห็น มันแตกไหม
บีบก็ไม่แตกเห็นไหมทุกคนเราต้องเป่าให้เต็มที่
อ่ะ เป่าให้ใหญ่เข้าไว้อันนี้
หรือว่าเราต้องใช้ยางกระติกรัดเหรอ
ไม่ต้องเอามือรัดได้
มันดูลำบากใช่ไหม
ใช่มันดูลำบากดีอ๋อ
ใช่
โบอยู่กับสีแดงนะคะใช่ไหมคะเอ้ยใช่ใช่ สีแดงนะ
ใช่ โอ้ยอยู่สองไง
โอเค โอเคงั้น
ใช่ไหม
เริ่มแดง
อ๋อเกมแรกอยู่สีแดง
ใช่เกมที่สองอยู่สีเขียว
เฮ้ยทำไมทุกคนเข้าใจอ่ะทุก
อ่ะ
คนฉลาดอ่ะ
มาอ่ะอันนี้สีเขียวสีแดงและสีเหลืองตั้งแถวยังนะคะยังแป๊บนึงโอ้มิ้นเป็นมิ้นแป๊บนึงนะมิ้นขอโทษมิ้นอ่ะไม่สาม
มิ้นคือสูบเต็มปอดแล้วเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวตัว1 2 3เริ่มค่ะไปเร็ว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 
เฮ้ท่าสุดท้ายดูแปลกๆ
ท่าสุดท้ายเป็นท่าพิเศษ อันนี้หนึ่ง
แปลกๆอ่ะ
โอเคสีเขียวได้ไปค่ะ
ไม่ร้องเพลงไม่ได้ละ
ยังเชียร์อยู่ เธอก็คนแรกเลยก็ได้ รอปุ๊บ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  จับมือด้วยนะคะ
เราไม่สามารถทำอย่างนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนั้นถูกไม่ใช่
แต่มันเร็วมากเลยนะ
เอ้ย อ่ะสมมตินะ อ่ะถือไม้1 2 3ไปค่ะ ห้าม จับห้ามจับ
คือทำให้ดูว่าแบบนี้ห้ามทำ
นะคะ ต้องอย่างนี้นะคะคุณ เสร็จแล้วโบต้องไปกดกระดิ่งเราก็จะ กิ้ง โอเค ซึ่ง
ปวดหัว
พูดเถอะ โบเล่นสีเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอีกสองสีจะต้องมีเพิ่มอีกสีละหนึ่ง
ได้ค่ะ
ใครดีคะ
อ้าว
ใครดีคะไม่น่าถามเลย
ฝั่งนั้นเอาหลบไปไหนเลยแหม
ใครดีคะ
ใครอยากเล่นเกมนี้บ้างคะพี่เบิ้มยกมือทำไมอ่ะพี่เบิ้ม พี่เบิ้มมาเร็ว
แป๊บนึง ทำหน้าแป๊บนึง
อะไรนะเล่นได้ใช่ไหม เราเป็นผู้จัดการใหญ่เราต้องมาเล่นกับทุกคนไง
พี่เบิ้มและใครอีกหนึ่งคนคะ
มันก็ต้องเป็นพี่นาไหมอ่ะพี่นามา
พี่นามาค่ะ
ตัวจี๊ด
สี
อีกคนนึงมันต้องใครวะ
แดงสีแดงกับ
อ๋อสองสีสองสีพี่นาต้องอยู่
ซึ่งถ้าจะเอามาเพิ่ม
สีเหลืองพี่เบิ้มอยู่สีแดงโบอยู่สีเขียว
โอเค ซึ่งพี่เบิ้มบอกทำยังไงบอกหน่อย
ซึ่งมันเล่นอย่างนี้นะพี่เบิ้มได้ดูเนาะไม่ได้ดู
ร้อยห่วง จับมือคนอื่นพี่เบิ้ม
จับได้หรือเปล่า นี่แล้วก็แบบ
เออนะคะ
ลอดขาลอดขา
นั่นแหละ
ผ่านเพื่อนไปอย่างนี้แต่ว่าไม่มีคนจับนะเราต้องทุลักทุเลหน่อย
เราห้ามจับนะพี่เบิ้ม
ใช่ใช่ใช่
เราต้องแบบพอ ห้ามจับห่วงเดี๋ยวมีคนส่งห่วงให้ ใช่ เสร็จกับแล้วเขาจะส่งกลับมาพอห่วงหล่นปุ๊บเรามากดกระดิ่ง ซ้อมเราซ้อมก่อนไหมคะหนึ่งรอบ เอาจริงเอาจริงเลยนะ ชูห่วงตามพี่เบิ้มเลยค่ะติดกันเนี่ยเธออะไรก่อน โอเคพร้อม เต็มตัวนะคะ1 2 3เริ่มค่ะไปค่ะ พี่เบิ้มไปพี่เบิ้มไปมือพี่เบิ้มไปมือ มีความทุลักทุเลกัน เร็วเร็วเร็ว เอาไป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  ไปเร็ว กว่าจะกลับมานะคะ มาค่ะ มาเร็วกลับมากลับมาตอนนี้สีแดงนำอยู่นะคะสีแดงมาใกล้ใกล้ถึงแล้วค่ะ สีแดงมาใกล้ใกล้ถึงแล้วค่ะ โอ้โห สีแดงไวมาก สีเหลืองตามมาติดๆสีเขียวไม่มาเลยค่ะ มาแล้ว เร็วเร็วเร็ว มาค่ะ มาค่ะ ไป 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 โอ้ติดหัวติดหัวโอ้ เร็วสีแดงนี่ดวงดีมาก โอ้โหสีเขียว สีเขียวเราตีมาแล้วค่ะ โอ้โห สีแดงไวมากจริงๆ สีแดงไวมาก สีแดง สีแดงเหลือสองคนค่ะ สีแดงเหลือคนสุดท้าย สีแดงมา และสีเขียวค่ะ